นี่นะครับผมใครอยากมีเพชรไปสุ่มกิจกรรมหรือสุ่มปืนนะครับผมแนะนำให้มาทำกิจกรรมกับช่อง TAO-SI Channel ได้เลยนะครับผมน้องๆจะมีเพชรไปสุ่มไปทำกิจกรรมกันได้นะครับผมและก็อย่าลืมนะครับวันนี้พี่มีกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจำนวน 5 ใบนะครับผมใครใส่ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมไปดูกันเลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องมุมเกมช็อป
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมเต๋านะครับช่อง TAO-SI Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆนะครับผมแจกบัตรการีน่านะครับผมจำนวน 5 ใบนะครับผมใครโชคดีนะครับใส่ได้ก็รับไปเลยนะครับฟรีๆนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมน้องๆก็กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TAO-SI Channel ด้วยนะครับผมพี่จะได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมและนะฮะวันนี้พี่จะพามาดูนะครับผมเป็นชุดใหม่นะครับนี่นะฮะเป็นชุด EVO ใหม่ล่าสุดจากทาง Free Fire นะครับผมนี่นะฮะไปดูกัน นี่นะครับผม นี่นะฮะ โคตรเท่ครับผม นะฮะ ใครอยากได้นะฮะแต่ไม่มีตังค์เติมเพชรนะฮะ มาเลยครับผมมาร่วมเล่นกิจกรรมกับช่อง TAO-SI Channel นะครับผมอาจจะโชคดีได้ลุ้นรับเพชรไปฟรีๆนะครับผมนี่นะฮะเอาไปสุ่ม ตัวใหม่กันนะครับผมสุ่มชุดใหม่นะครับผมแล้วก็นะฮะตอนนี้นะฮะก็ยังมีกิจกรรม แบบ นี่นะฮะกิจกรรมตัวนี้นะครับผม น้องๆคนไหนยังไม่ได้ทำนะครับก็เข้ามาล็อกอินรับกันได้นะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของปืนใหม่นะครับ skin ปืนใหม่นะครับ P90 นะครับผม น้องๆคนไหนนะฮะอยากได้นะครับนี่นะฮะ แต่ไม่มีตังเติมแนะนำให้มาเล่น กิจกรรมกับช่อง TAO-SI Channel นะครับผมน้องๆอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรไปนะฮะไปสุ่มอาวุธปืนกันนะครับผมโอเคไหมฮะสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วเข้าไปเล่นกิจกรรมแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไป ร่วมชิงรางวัลพิเศษก็ได้นะครับหรือว่าถ้ายังไม่ได้ก็รอในวันถัดไปนะครับผมเพราะว่าพี่แจกวันเว้นวันนะครับผมกับกิจกรรมแจกบัตรการีน่านะครับผมโอเคไหมครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ